ฤาษี
ยายยังไม่เสร็จครับ
อาชี
ยังไม่เสร็จครับ
อาชี
มันคิดถึงยายเหรอ
ถึงถึงใหญ่
คิดถึงยาย เดี๋ยวยายก็ออกมา นั่งรอก่อน นั่งรอกับพี่น้ำใสก่อน
วัวเก่ง
รถแม่อ้อไม่ใช่รถพ่อเก่ง
รถรถที่ชื่อด้วย รถรถเก่ง
รถแม่ ไม่ใช่รถเก่ง อืม อืม อ่า
ไปแล้ว
เจอมุมโต๊ะอ่า
No.
อ่า